สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้แม่มะลินะคะ มาส่งแม่แม่พ่อพ่อใจดีใจบุญเข้าที่นอนนะคะ วันนี้นะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋าคุณแม่ใจดีใจบุญ แล้วก็แม่แม่ที่มาช่วยเป็นสะพานบุญนะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ตอนนี้นะคะแม่มะลินะคะพ่อควานเรานะคะ ก็จะเอาต้นสับปะรดนะคะ ให้กับแม่มะลิเรานะคะ กินก่อนเข้าที่นอนนะคะ วันนี้นะคะ กินผลไม้เสร็จนะคะพ่อควานเราก็จะเอาต้นสับปะรดนะคะ ให้กับแม่มะลิเรานะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่พ่อจ๋าขอให้คุณแม่คุณพ่อใจดีใจบุญทุกท่านนะคะค่ำคืนนี้นะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านเลยนะคะ ขอให้สุขภาพกายแข็งแรงนะคะ ขอให้คุณพระนะคะ คุ้มครองท่านทั้งครอบครัวด้วยนะคะ สาธุสาธุนะคะ ที่เข้ามาเมตตาช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ช้างชราทั้งสามเชือกนะคะ ดูพ่อกวานนะคะ เอาต้นสับปะรดนะคะ ให้กับแม่มะลินะคะ ต้นสับปะรดที่ได้กินก็เป็นคะแนนนะคะ ที่แม่พ่อใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ เติมคะแนนเข้ามาช่วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะคะ ราตรีสวัสดิ์จ้า ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ